สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ 5 นาทีกับ CEO นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึง Tiny Habits Big Results นิสัยเล็กๆน้อยๆที่สร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ครับมันคืออะไรตามมาฟังกันเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมอยากจะมาแชร์ข้อคิดอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับบางทีเนี่ยครับเรามีเป้าหมายที่ใหญ่เราอาจจะอยากจะลดความอ้วนเราอยากจะหุ่นดีขึ้นเราอยากจะประสบความสำเร็จเราอยากจะมีเงินเท่านี้เราอยากจะเก็บเงินได้เท่านี้บางทีเนี่ยเรามองเป้าหมายใหญ่การตั้งเป้าหมายใหญ่เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับแต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยด้วยว่าสมองมนุษย์ของเราเนี่ยบางที เราเห็นอะไรที่มันใหญ่หรือว่ามันไกลเกินคว้าเกินไปเนี่ยแกประหว่างจุดเริ่มต้นของเรากับปลายทางของเราเนี่ยถ้ามันกว้างเกินไปบางทีแล้ว โดยปกติแล้วตัวมนุษย์ของเราเนี่ยก็จะมีความเรียกว่าสันดานที่ไม่ดีอย่างคือเราจะขี้เกียจอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นนะครับไม่ต้องห่วงครับพวกเราเป็นกันหมดทุกคนดังนั้นถ้าแกลบตรงนี้มันกว้างเกินไปเราก็จะสุดท้ายเราก็จะไม่มีแรงจูงใจที่จะทำมันแล้วสุดท้ายเราก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับดังนั้นสิ่งที่วันนี้ผมอยากจะมาแชร์คือวิธีการ สร้างนิสัยเล็กๆน้อยๆทีละนิดทีละหน่อยเพื่อไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ผมยกตัวอย่างจากประสบการณ์จริงนะครับตอนนั้นตอนช่วงที่ผมเริ่มจะเข้าสู่การรักการออกกำลังกายพยายามที่จะลดความอ้วนพยายามที่จะทำให้หุ่น firm ขึ้นเนี่ย ในยุคนั้นเนี่ยผม search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยโอ้โหเจอโปรแกรมแบบเว่นเวอร์มากมายมีอะไรวุ่นวายเยอะไปหมด ยิ่งเยอะยิ่งงงแล้วก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหฉันยังไม่เคยเข้ายิมเลยฉันยังไม่เคยยก weight แล้วฉันจะต้องทำ ท่า bench press 15 ครั้ง 3 เซตน้ำหนักเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะไรที่มันจะเป็นสิ่งที่มันเหมาะสมกับร่างกายของเราเรา no idea เลยตอนนั้นดังนั้นสุดท้ายมันก็กลายเป็นว่า เราก็ไม่อยากจะทำนะครับแล้วก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะเริ่มทำสิ่งที่มันดีกับเราได้หรือว่าทำตามเป้าหมายของเราได้สิ่งหนึ่งตอนนั้นผมก็เลยได้มีโอกาสปรึกษาเพื่อนผมนะครับเพื่อนผมก็บอกว่าอ่ะเจไดเอาง่ายๆเลยอยู่ทำเพียงแค่1อย่างก่อน สมมุติว่าทุกวันเนี่ยอยู่ไม่เคยตื่นมาออกกำลังกายเลยอยู่เริ่มจากวันละ7นาทีก่อน เราตอนช่วงนั้นนะครับมันมีแอปอันหนึ่งที่ชื่อว่า The 7 Minutes Workout เป็นแอปบน iPhone ตอนนั้นผมจำได้เลยเป็นแอปที่มีการออกกำลังกายเพียงแค่7นาทีท่าง่ายๆมีท่าให้ทำตามดูตามมือถือใช้เวลาเพียงแค่วันละ7นาที จากการที่เราเริ่มทำแบบนั้นเล็กๆน้อยๆก่อนเนี่ยมันก็สร้างความสนุกสนานสร้างความเขาเรียกว่าความสุขให้กับพวกเราว่าเฮ้ยฉันทำได้นะ7นาทีจากการที่ผมเริ่มทำ7นาทีทุกๆวันผมก็เริ่มจาก7นาทีรอบหนึ่งเป็น2รอบเป็น14นาทีแล้วจาก14นาทีเพิ่มอีกรอบหนึ่งเป็น21นาทีไปไปมารู้ตัวอีกทีหนึ่งกลายเป็นว่าติดการออกกำลังกายขึ้นมาอันนี้เป็นตัวอย่างของการ เอาเป้าหมายใหญ่ เอา end goal หรือว่าเอาปลายทางที่เราต้องการจะบรรลุเป้าหมายนั้น มาย่อยให้เป็นเป้าเล็กๆ วันนี้คุณอาจจะอยากที่จะบอกว่าเฮ้ยฉันอยากจะลดความอ้วนสมมุติว่า ฉันอยากจะลดน้ำหนักลงอีกสมมุติว่าเราตั้งเป้าว่า 5 โลอ่ะคำถามคือว่า 5 โลเนี่ยเราจะมีการกระทำอะไรบ้างได้บ้างเล็กๆน้อยๆที่เราทำได้ทุกวัน มันอาจจะเป็นการแค่ว่า เราตั้งเวลาบนมือถือเราทุกชั่วโมงนะครับให้มันเตือนเรา เพื่อจะลุกขึ้นมาแล้วก็ขยับตัวเต้นนะครับหรืออาจจะ กระโดดตบนะครับหรืออาจจะทำ movement อะไรบางอย่าง หรืออาจจะตั้งเป้าหมาย เพียงแค่วันหนึ่งฉันตื่นเร็วขึ้นวันละ 5 นาทีนะครับตื่นมาทำอะไรตื่นมาเดินในห้องตื่นมา ฟังเพลงแล้วก็เต้น นะครับสัก 5 นาที แล้วถ้าเรา สามารถสร้างนิสัยแบบนี้เข้าไปในชีวิตของเราได้ทำให้เป็นความเคยชินโดยที่เราทำโดยอัตโนมัติ คราวนี้เราก็จะสามารถค่อยๆเพิ่มจำนวนเวลาได้จาก 5 นาทีกลายเป็น 6 นาที 7 นาที 8 นาที 10 นาที ไปมาแล้วอาจจะกลายเป็นคนที่รักในการออกกำลังกายตอนเช้า แล้วก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วก็ fresh ทุกวันแล้วก็พร้อมที่จะลุยนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้ในทุกๆ ด้านของชีวิตเราเลยนะครับ สมมติว่าเราอยากจะเก็บเงิน จากตอนนี้สมมติว่าเราอยากจะมีเงินในบัญชี สมมติว่า 10 ล้านบาท กว่าจะถึง 10 ล้านบาท ตอนนี้เราอาจจะมีเพียงแค่หลักหมื่นนะครับ แล้วเราจะทำไงให้เราไปถึง 10 ล้าน เราก็มาดูว่าโอเค เราจะต้องทำอะไรบ้างที่จะไปถึงตอนนั้น แน่นอนครับ อย่างแรกเลยคือเราต้องเก็บเงินให้มากกว่าที่เราใช้ หรือไม่เราก็ต้องหาทางที่จะเพิ่มทักษะอะไรบางอย่าง เพื่อเราจะมีโอกาสที่จะเพิ่มมูลค่าของตัวเราเองมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะรับเงินเดือนได้มากขึ้น แล้วก็มาย่อยว่าโอเค ฉันจะต้องหาเท่านี้เท่านี้ในช่วงระยะเวลาเท่านี้ ทุกอย่างมันย่อยลงมาได้เป็นนิสัยเล็กๆน้อยๆที่คุณสามารถทำได้ เช่นเดียวกับการรักการอ่านนะครับ เราอาจจะสามารถที่จะเริ่มอ่านจากวันละ 1 นาที วันละ 2 นาที วันละ 3 นาที วันละ 1 หน้า วันละ 2 หน้า 3 หน้า จนไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นนิสัยที่เราสามารถที่จะอ่านหนังสือได้เป็นชีวิตประจำวันนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการของการสร้างนิสัยเล็กๆน้อยๆที่จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้รับประโยชน์จาก episode นี้หากใครอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ มันมีหนังสือเล่มหนึ่งของคนที่ชื่อว่า James Clear นะครับ Atomic Habits สามารถไปหาอ่านได้นะครับ เป็นหนังสือที่ดีมากๆ แล้วก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงหากชอบกดไลค์กด subscribe แล้วก็มาคุยกันต่อได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ หรือว่าจะเขียนมาหาผมใน inbox ใน Instagram ของผมก็ได้นะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย